สวัสดีค่ะ พบกับหญิงไอรอนสตาร์นะคะ วันนี้หญิงมาแนะนำโครงเหล็กบีมน็อคดาวน์จากบริษัทไอรอนสตาร์ค่ะ Wide Flange Beam Knockdown เป็นโครงสร้างเหล็กที่ออกแบบมาให้สามารถประกอบและถอดออกได้ง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความแข็งแรงและทนทานค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็สะดวกในการขนย้ายและติดตั้ง โดยเฉพาะในการสร้างอาคารและโรงงานขนาดใหญ่ วันนี้หญิงพาทุกคนมาฟังข้อดีของโครงเหล็กบีมน็อคดาวน์ wide flange กันค่ะ ประโยชน์ของการใช้โครงเหล็กบีม wide flange มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นะคะ มีความแข็งแรงสูง โครงเหล็กชนิดนี้มักถูกเลือกในการก่อสร้างที่ต้องการความแข็งแรงสูง เช่น โรงงาน โกดัง หรืออาคารพาณิชย์ค่ะ ต่อมาประโยชน์ข้อที่ 2 ประหยัดเวลาและต้นทุนค่ะ การออกแบบให้ง่ายต่อการประกอบและการถอดทำให้ประหยัดเวลาค่ะ ประหยัดเวลาในการติดตั้ง และลดค่าใช้จ่ายในส่วนของแรงงานค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมานะคะ คือสะดวกในการขนส่ง การออกแบบแบบน็อกดาวน์จะช่วยให้สะดวกเวลาขนส่งค่ะ และลดต้นทุนในการขนส่ง โดยสามารถแยกส่วนประกอบได้ค่ะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนหรือต่อเติมได้ง่าย ในอนาคตโดยไม่ต้องเสียเวลาหรือถอนโครงสร้างเดิมค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 4 ทนทานและรักษาได้ง่าย โครงเหล็กใช้วัสดุคุณภาพสูงทำให้ทนทานต่อการสึกกร่อน และสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน ประโยชน์ข้อต่อมาประโยชน์ข้อที่ 5 ประกอบง่าย ระบบน็อกดาวน์ทำให้การติดตั้งเป็นไปอย่างรวดเร็วและสะดวกค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 6 ประหยัดพื้นที่ สามารถถอดประกอบเก็บเมื่อไม่ได้ใช้งาน ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บรักษานั่นเองค่ะ ประโยชน์ข้อต่อมาคือ ความปลอดภัยสูง โครงเหล็กออกแบบให้รองรับน้ำหนักและแรงกดทับได้ดี จึงปลอดภัยในทุกการใช้งานค่ะ ประโยชน์ข้อสุดท้ายของโครงเหล็กบีมน็อคดาวน์นะคะ คือมีความหลากหลายในการใช้งาน ใช้ได้ทั้งในอุตสาหกรรมก่อสร้าง โครงสร้างโรงงาน หรืออาคารพาณิชย์ต่างๆ ค่ะ การเลือกใช้โครงเหล็กบีมน็อคดาวน์ wide flange จึงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า ทั้งในแง่ของคุณภาพและความสะดวกในการใช้งาน หากคุณกำลังมองหาโครงเหล็กที่สามารถตอบโจทย์ งานก่อสร้างที่มีความทนทานและง่ายต่อการติดตั้ง โครงเหล็กบีมน็อคดาวน์ wide flange คือคำตอบที่เหมาะสมที่สุดค่ะ ตัวอย่างที่หญิงนำเสนอนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างของโครงเหล็กบีมที่ลูกค้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนาด 50x96 สูง 10 เมตร หน้างานอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะโครงเหล็กนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,650 บาทต่อตารางเมตรค่ะ ค่าติดตั้งจะคิดตามระยะทางนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 350 บาทต่อตารางเมตรค่ะ ข่าวดีตอนนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาโครงเหล็กบีมน็อคดาวน์สำหรับสร้างโกดังหรือสร้างโรงงานอยู่นะคะ ตอนนี้บริษัทไอรอนสตาร์มีสินค้าพร้อมส่งทันทีเลยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 4 หลังด้วยกันค่ะ ขนาด 20คูณ30 สูง 6 เมตรจำนวน 2 หลัง ขนาด 20คูณ36 เมตร สูง 6 เมตรจำนวน 2 หลังค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,150 บาทต่อตารางเมตร ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมค่าติดตั้งนะคะ ค่าติดตั้งจะอยู่ที่ 350 บาทต่อตารางเมตร จะคิดตามระยะทางค่ะ แต่ช้าก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อพร้อมกัน 2 หลัง ตอนนี้บริษัทมีส่วนลดพิเศษให้ทันที จาก 1,150 บาทต่อตารางเมตร เหลืออยู่ที่ 999 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งราคานี้ทางบริษัทต้องเป็นผู้ติดตั้งให้เท่านั้นนะคะ รีบด่วนมีจำนวนจำกัดค่ะ สนใจสอบถามสั่งซื้อประเมินราคาทักหญิงได้เลยดูทางหน้าช่อง หญิงฝ่ายขายบริษัทไอรอนสตาร์ยินดีพาทุกท่านชมหน้างานจริงนะคะ